สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับช่องของชี Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เอ่อ ไม่ได้ถ่ายคลิปมานานมากแล้วก็จะมาให้ทุกคน เลือกกันนะคะว่า รูปไหนเหมาะกับเรามากที่สุดนะคะ คือสามรูปนี้เลย นี่นะคะ นี่ อันนี้นะคะเห็นรูปที่หนึ่ง สวยมาก นะคะและนี่ก็คือรูปที่สองนะคะ สวยเหมือนกัน อันนี้คือรูปสีขาวนะคะ ดูน่ารักและเท่ไปในตัวด้วย แล้วคือบอกว่า เรามาถ่ายกัน แบบนี้เพราะว่าเราคิดคอนเทนต์ไม่ออกเลยสักนิดหนึ่ง เลยลงคลิป short ไว้ก่อน แล้วก็ลงคลิปยาวอันนี้ไปนะคะ นี่ค่ะคือรูปแรกหน้าปากจะฉ่ำวาวสักนิดหนึ่งนะคะเราละ เรานะทาลิปด้วย นี่ก็ฟิลเตอร์กระต่าย นี่ก็ฟิลเตอร์หมีนะคะ เลือกมาได้เลยนะคะ อันนี้หนึ่งสองสามนะคะ ใครชอบอันไหนมากที่สุดก็ เลือกมาได้เลยนะคะ เราว่ารูปนี้ก็ เท่ๆสวยนี่แหละ เราชอบอันนี้นะคะ แต่ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบอันไหนนะคะหนึ่งสองหรือสามนะคะ มีเพียงแค่นี้นะคะ เลือกให้ด้วยนะ ถ้าเลือกได้นะ เอ่อคอมเมนต์ใน เอ่อ คอมเมนต์ที่ไหนก็ได้นะคะคลิป short หรือว่า คลิปนี้ก็ได้เผื่อมันเกิดความคิดเห็นให้เรานะคะ ไอ้พวกรูปที่อื่นก็ รูปในสองรูปนี้ก็คือเฉลยของเพื่อนนะคะเราเอาของเพื่อนมาลอก เพราะเราคิดไม่ออกเลยนะคะ <laughs> อันนี้ก็ได้นะ บ๊ายบายนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องของ Cheese Channel กันด้วยนะคะ คลิปนี้มีแค่นี้แหละ บ๊ายบาย ชอบ รูปไหนก็ ในคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ น้ำมูกเยอะมากเลยอะ เสียงหาบด้วยก็เลยไม่ได้ ลงคลิปเยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าไม่ค่อยสบาย แต่ตอนนี้สบายดีแล้วนะ เริ่มหายแล้ว แค่นี้นะคะ